ชั่น
งานไม่มีฮะ หาอะไรทำกันดีกว่าเอาหมวกไปอบ มีตู้มาใหม่ อยู่ข้างโลตัสขา3ไป งานไม่มีนะ หาเรื่องก็เสียตังค์อยู่เรื่อย อบหมวกป้าไปอบหมวก สะอาดภายใน8 นาที 99% กดคลิก รอโหลด ค่าบริการต้องสแกนเหรอ
สแกน
มันไม่มีหยอดเหรียญเหรอ
ไม่มี
เปิดไม่ได้ด้วยเป็นไง
สแกนก่อน
โอ้ย เอ้า นี่ก็มาสแกนงานก็เด้ง ดูดิ ปั๊บ ข้าวมันไก่ทอด รอไปก่อน มันให้โอกาสเรานานกันนะ270 นาทีอะ1 2 3
เปิดออโต้ด้วย
ปิดประตู
ยังไม่เห็นหน้าจอ
ฆ่าเชื้อดับกลิ่น
กำลังฆ่าเชื้อ
มันให้เลือกว่า
มองไม่เห็นนี่มันขึ้นอยู่ว่ากำลังฆ่าเชื้อ
มันให้เลือกเปล่าเนี่ย
มันต้องทำให้ครบไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ 20 บาทเนี่ยนะ โอ้ยเป็นสีม่วงแล้ว
มีไฟสีฟ้าแสงอุลตราไวโอเลต
นี่ฮะเอาหมวกมาอบ งานไม่มีครับ ตู้มาใหม่ ก็เลยเอา หมวกมาอบในตู้ครับ ไปดูกันครับ
2 นาทีมึงอะ
เรามาดูกันครับ ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้อะไร
มาขั้นตอนดับกลิ่นครับ1 นาที เหลือเวลาอีก137เฮ้ยควันขโมง
เฮ้ย มีควันด้วยอ่ะ พี่เขาหลบพี่เขาหลบแล้ว
ไม่แล้วพัง นู่นควันออก
ตอนนี้ นี่ตู้ครับมีแต่ควันนะมันไม่เห็นหมวกครับ หมวกไหม้ไปแล้ว
หมวกหายไปแล้ว
อยู่ขั้นตอนดับกลิ่นนะ มองไม่เห็น มี5ขั้นตอน
แห้งแล้วจ้ะ เหลือ163 วิ แต่ควันก็ยังขโมงอยู่เหมือนเดิม ควันหายไปแล้ว
ควันเริ่มหายนะครับ
เริ่มจาง
มันอยู่ขั้นตอนที่ 3แล้วฮะอบกรอบฮะ
โอเค
แห้งแล้วควันเริ่มหายแล้วเรามาดูขั้นตอนต่อไป 4 วิ ระบายอากาศคืออะไรมันจะเป่าหมวกเราเหรอ หมวกเราจะลอยขึ้นมาใช่ไหม
เอาควันออก ไปแล้ว ระบายอากาศโอ้80 กว่าวิ แต่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นนะ ไม่ว่าจะซักแบบพวกโครงที่ใครอย่างเงี้ยออกปะไม่ออก
ต้องลองดูว่ามันอบอะไรให้ มันจะเข้าไปยังไม่เห็นทำอะไรมีแต่ควัน
ใกล้แล้วครับ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เสร็จ ดีดไหม ประตูไม่ดีดอ้าวดีดแล้ว
บ้าน
หกแล้วเหรอ กี่นาทีอะ
8 นาที
กี่บาท
ร้อนจีเลย
20 บาท
อ๋อ20 บาท
เกิดอะไรขึ้นไหมครับ
ไม่เห็นมีอะไรเลย ไอ้เหี้ยเหมือนกูเอาหมวกเก่าใส่เข้าไปออกมาเป็นอย่างเก่าเลย <laughs> แต่ร้อนเฉย
เขาว่าหอม หอมไหมไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นอะไรเลยแต่เป็นกลิ่นแบบ อบอ่ะกลิ่นอบร้อนอ่ะ
เออ
เป็นกลิ่นร้อนๆอ่ะ
นี่พัดลมยังหมุนอยู่เลย
มันก็ไม่มีกลิ่นหอมอะไรเลยนะมันเป็นกลิ่นแบบมันก็ไม่มีกลิ่นอ่ะ แต่มันไม่เหม็นอ่ะ
แต่ก่อนเหม็นไหมก็ไม่เหม็น
ก็ไม่เหม็นเข้าไปยังไงก็ออกมาอย่างนั้นเลย ขอบคุณมากครับที่ฆ่าเชื้ออะไรให้ก็ไม่รู้อาจจะฆ่าเชื้อแหละไปดีกว่า